โอ๊ยขอโทษค่ะ เกือบจะล้มเลย คุณเป็นอะไรมากไหมคะ
พี่ซีคะ แม่บ้านคนที่ถูพื้นข้างนอกเขามาทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อ๋อแม่บ้านที่ชื่อดาวเหรอ ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะ
อ๋อ
เด็กคนนี้เนี่ยมีความตั้งใจมาก แล้วก็มีความรับผิดชอบในงานที่ตัวเองได้รับมอบหมาย แล้วก็อีกอย่างตั้งแต่ดาวมาทำงานที่นี่ออฟฟิศของเราก็ดูเรียบร้อยแล้วก็สะอาดมากขึ้น
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง เออพี่ซีหนูมีอะไรจะให้ดูด้วยแหละ
นี่มันใบประกาศผลการสอบเข้ามหาลัยของดาวนี่ ไปอยู่ที่เจนได้ยังไง
เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะเมื่อเดือนที่แล้ว
ท่านคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
เอ่อที่รับสมัครพนักงานใช่ไหมคะ
ใช่แต่ นี่หนูยังเรียนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เออ ใช่ค่ะ ฉันสอบเสร็จแล้ว ก็เลยอยากหาอะไรทำช่วงปิดเทอมค่ะ
อืม ที่นี่เขารับแต่แม่บ้านนะพี่เกรงว่ามันจะไม่เหมาะกับเธอ
เออหนูทำได้ค่ะ หนูทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ขอแค่มีงานทำ คุณช่วยฉันหน่อยนะคะ ฉัน ฉันทำได้ทุกอย่างจริงๆค่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวพี่จะคุยกับเจ้านายพี่ให้พี่ว่าเขาน่าจะรับแหละติดป้ายไว้แบบเนี้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
นะ ฉันสอบติดแล้ว ฉันสอบติดแล้ว นี่ นี่ ฉันสอบติดแล้ว เออแล้ว แล้วเธอล่ะ
อืม ฉันยินดีกับเธอด้วยนะ พยายามมาตั้งหลายปี ในที่สุดเธอก็ทำได้
ขอบใจนะ
เดี๋ยวฉันมานะ ฉันขอตัวไปซื้อขนมให้เธอก่อน
จ้ะ ฮัลโหลพี่คิว
เห็นข้อความแล้วใช่ไหม
ค่ะพี่
พี่เข้าใจ แต่ดาวไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่จะขายของทุกอย่างที่มีเพื่อเอาเงินมารักษาพ่อ แล้วก็ส่งดาวเรียนหนังสือ
พี่คิว
ดาวไม่ต้องกังวล ดาวมีหน้าที่เรียนก็จงตั้งใจเรียน แล้วนี่ผลสอบมหาลัยเนี่ยเป็นไงบ้าง สอบติดไหม
เออ คือหนู สอบไม่ติดค่ะ
ไม่เป็นไร ปีนี้สอบไม่ติด ปีหน้าค่อยสอบใหม่ก็ได้เนาะ
ค่ะพี่
ถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะ
ในฐานะนักเรียนคนหนึ่งเขาสอบติดมหาลัยระดับประเทศ และในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง เขายอมเสียสละความฝันของตัวเองเพื่อทำงานช่วยเหลือครอบครัวของเขาอะ
พี่ซีคะ หนูรู้สึกภูมิใจในตัวพี่ดาวมากเลยค่ะ ต่อไปเนี่ย หนูจะทำให้ได้เหมือนพี่ดาวนะคะ เออพี่ซีคะ นี่ใกล้จะหมดเวลารายงานตัวเข้ามหาลัยของพี่ดาวแล้วนะคะ
ฮัลโหลพี่คิว พี่อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวฉันไปทำงานสายแล้วนะ
พี่ซี
ช้ามากเลย
นี่ไงคะพี่ดาวอะ
นี่ผลการเรียนของเธอใช่ไหม
เออ เจ้านายคะ
ใบนี้มันชี้ชะตาอนาคตของเธอได้เลยนะ ทำไมเธอถึงเอาทิ้งล่ะ
คือ ฉันไม่อยากเรียนแล้วค่ะ
เธอกำลังจะบอกฉันว่าพี่ชายของเธอ หาเงินจ่ายค่าเทอมแล้วก็ส่งเธอเรียนมหาลัย แล้วก็ยังหาเงินเพื่อมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้พ่อ และตัวเธอเองก็ไม่อยากเป็นภาระของที่บ้านใช่ไหม
พี่ดาวคะ เบื้องหลังใบประกาศนี้เนี่ย คือความตั้งใจ คือความทุ่มเท แล้วก็ความสำเร็จของพี่ดาวนะคะ
นั่นน่ะสิ ถ้าเกิดว่าพี่ชายเธอรู้ เขาคงเสียใจแย่ นี่ใบประกาศผลของเธอ ส่วนเรื่องค่าเทอมและค่ารักษาพยาบาลของพ่อเธอ เดี๋ยวทางบริษัทจะจ่ายให้เอง
เออเจ้านายคะ ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
รับไว้เถอะ ถือซะว่าฉันให้เธอยืม เธอจะได้ไม่ต้องกดดัน และจะได้สบายใจ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เจ้านาย ฉันสัญญาว่าฉันจะตั้งใจเรียนค่ะ
ปะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปรายงานตัว ตามฉันมา
แม็กพวกผมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ใครช่วยดูให้หน่อยได้ไหม ข้อมูลสำคัญอยู่ในนี้หมดเลยอ่ะ
เจ้านายครับ เรื่องแบ่งพวกนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับ
สวัสดีครับ ผมมาส่งของครับ
เออเอาวางไว้ตรงนั้นแหละ
ได้ครับ
นายไปช่วยหาคนมาซ่อมให้หน่อยดิ ข้อมูลที่จะใช้วันเนี้ยอยู่นี่หมดเลยอ่ะ
ครับเจ้านาย
แม็กบุ๊กผมพอจะรู้เรื่องอยู่นะครับ ให้ผมช่วยดูไหม
งั้นดีเลยครับ รบกวนคุณหน่อยนะครับ
ได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห ไฟทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้วว่ะ ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ เอ่อ คุณจะคิดค่าใช้จ่ายยังไงดีครับ
ไม่ต้องให้เงินหรอกครับ พอดีผมเป็นไรเดอร์มาส่งของ คุณให้คะแนนความพึงพอใจของผมห้าดาวพอครับ ผมขอตัวไปส่งของก่อนนะครับ
เอ่อ คุณครับ คุณส่งของผิดนะครับ
อ๋อ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ผมต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับ ที่ช่วยซ่อมคอมให้ผมอ่ะ <laughs> เอ่อว่าแต่ก่อนหน้านี้คุณทำงานอะไรหรือครับ ถึงได้ซ่อมคอมเป็นอ่ะ
เมื่อก่อนผมทำงานเกี่ยวกับไอทีครับ เพิ่งตกงานเมื่อเดือนที่แล้วครับ เพราะบริษัทมีมาตรการลดพนักงาน ผมก็เลยมาขับแกร็บครับ
คุณมีความสามารถขนาดเนี้ย คุณน่าจะหางานที่คุณถนัดทำนะ เสียดายความสามารถของคุณอ่ะ อ๋อเดี๋ยวผมช่วยถือครับ
ฮัลโหลที่รัก
พี่นัท ฉันโทรหาพี่ตั้งหลายสายพี่ยุ่งมากเลยเหรอ
ผมประชุมอยู่น่ะ คุณมีอะไรเหรอ
เมื่อวานเงินเดือนพี่ออกแล้วใช่ไหม รีบโอนให้ฉันเลยนะ ฉันจะเอาไปจ่ายค่าผ่อนบ้านของเดือนนี้
อ๋อ พอดีผมไม่สะดวกอะแค่นี้ก่อนนะ ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถค่อนข้างเยอะครับ ผมไม่อยากให้เขาเครียด
เออ นี่นามบัตรของผมนะ ถ้าคุณมีอะไรให้ผมช่วยเนี่ย โทรหาผมได้นะ
ขอบคุณครับ ครับ ที่รัก ที่รัก ดึกป่านนี้แล้วทำไมคุณยังไม่นอนอีก
พี่ก็รู้นี่ว่ามันดึก แล้วทำไมพี่ถึงกลับดึกทุกวัน นี่ พี่มีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่า
คุณคิดมากเกินไปแล้ว ผมทำโอทีไง
ฉันเห็นพี่ทำโอตลอด ก็ไม่เห็นว่าจะได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเลยอะ แล้วเงินเดือนเดือนเนี้ย เมื่อไหร่จะเอาให้ฉัน
เออ ฝ่ายบัญชีเขาบอกว่าธนาคารมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ อีกสองสามวันเขาค่อยโอนให้
นี่บริษัทมีจ่ายเงินช้าด้วยเหรอ พี่รู้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่จ่ายค่าบ้าน ก็เตรียมตัวย้ายออกจากบ้านหลังนี้ได้เลย
สวัสดีครับ คุณฟู่ใช่ไหมครับ ผมนัดเองนะครับ คุณฟู่ช่วยแนะนำงานให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เอ้าคุณนัท สวัสดีครับคุณผู้ สวัสดีครับ เออสัมภาษณ์งานเป็นไงบ้างอ่ะ
ผมไม่ได้เจอคุณขุนเลยครับ เจอแต่ผู้จัดการแผนก ผมคิดว่า คงไม่มีโอกาสครับ แต่ยังไงขอบคุณมากนะครับที่แนะนำงานให้ผม ผมขอตัวก่อนนะครับ
โปรเจกต์นี้มันยอดเยี่ยม ผมพอใจมากเลยครับ คุณฟู่ครับ เราเซ็นสัญญากันเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณขุน ขอให้ความร่วมมือของเราครั้งนี้ราบรื่น แล้วก็สำเร็จไปด้วยดีนะครับ เออคุณขุนครับ ผมยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
ที่รัก คุณมาที่นี่ได้ยังไง
ฉันมาทำธุระแถวนี้ แล้วพี่ล่ะ เวลาเนี้ย ต้องอยู่บริษัทไม่ใช่เหรอ
เออ
พี่มาทำอะไรที่นี่
คือ ผมมาคุยงานกับลูกค้าน่ะ
ได้ข่าวมาว่าบริษัทคุณขุนกำลังรับสมัครพนักงานได้อีกคนใหม่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เรื่องเนี้ยผมปวดหัวจริงๆเลยครับ พนักงานเก่งๆเนี่ยหายากจริงๆนะครับ มีคนสมัครกันเข้ามาก็ตั้งเยอะ ผมก็ยังหาคนที่เหมาะสมกับงานนี้ไม่ได้เลยครับ
แล้วทำไมบริษัทคุณขุนถึงต้องหาพนักงานไอทีเพิ่มล่ะครับ
ก็หัวหน้าพนักงานไอทีคนเก่าสิครับ เขาลาออกกระทันหัน นี่ก็ยังมีโปรเจกต์อีกตั้งหลายโปรเจกต์นะครับที่ยังทำไม่เสร็จ นี่ก็ใกล้เวลาส่งงานแล้วด้วย ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับเนี่ย
พอดีเลยครับคุณขุน ผมมีคนรู้จักอีกคนนึง เก่งด้านไอทีมาก คุณขุนย้ายเข้ามาลองดูไหมครับ
ได้เลยครับผม ถ้าเป็นคุณฟู่แนะนำเนี่ยนะ ผมมั่นใจนะครับว่าเขาต้องเก่งจริงๆ
พี่ไม่ต้องมาปิดบังฉัน ฉันเจอถุงนี้ในตู้เสื้อผ้าที่บ้าน
เออ คือที่รัก
นี่พี่จะปิดบังฉันไปถึงเมื่อไหร่ ฉันโทรถามเพื่อนร่วมงานพี่แล้วนะ ถึงได้รู้ว่า พี่ถูกปลดออกจากการเป็นพนักงานบริษัทแล้ว
ผมไม่อยากให้คุณเป็นห่วงน่ะ ก็เลยไปขับแก๊ป เพื่อมันจะได้แบ่งเบาภาระของเราบางส่วน
ค่าผ่อนบ้านผ่อนรถมันก็ตั้งเยอะ พี่ขับแก๊ปเนี่ยพี่ต้องเหนื่อยขนาดไหนถึงจะหาเงินมาพอจ่าย
เหนื่อยแค่ไหนพี่ก็ต้องทำอ่ะ
นี่เราสองคนยังเป็นสามีภรรยากันอยู่ไหม ที่ฉันโกรธ คือทำไมพี่มีอะไรพี่ไม่บอกฉัน มีอะไรเนี่ยพี่ก็พูดออกมาสิ เราสองคนจะได้ช่วยกันแก้ปัญหา ทำไมต้องแบกรับไว้คนเดียวด้วย พรุ่งนี้ พี่ไม่ต้องไปขับแก๊ปแล้วนะ พรุ่งนี้ ฉันจะไปหางานทำ ส่วนพี่ก็เอาเวลาไปตั้งใจหางานใหม่
ที่รัก ที่รัก คุณนัท เอ่อ คุณได้งานแล้วนะ คุณขุนเขาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ย คุณมาเริ่มงานได้เลย
ขอบคุณมากครับคุณผู้
ขอบคุณนะคะ
ดาว เดี๋ยวคุณช่วยจัดการเอกสารชุดนี้ให้ผมหน่อยนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ส่งไปทางอีเมลให้ผมแล้วกัน
ได้ค่ะท่านประธาน
คุณดาว เดี๋ยวคุณช่วยเอาเช็คธนาคารเนี่ย ไปเข้าให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
แล้วคุณดาว เออผมมีโปรเจกต์ใหม่มานะ เดี๋ยวคุณช่วยจัดการเรียบเรียงให้ผมหน่อย แล้วก็ส่งให้ผมก่อนเลิกงานวันนี้นะ
ได้ค่ะ ทำไมหนูนาเข้ามาทำงานหลังฉัน แต่กลับงานน้อยกว่าฉันนะ เงินเดือนก็สูงกว่าฉันอีก แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลย ฉันต้องไปคุยกับท่านประธานละ
เชิญครับ
เจ้านายคะ ฉันรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยอะค่ะ
มีอะไรเปล่าดาว
ก็หนูนานะสิคะ เขาเป็นนักศึกษาจบใหม่ เพิ่งเข้ามาทำงาน แต่ทำไมเขาได้เงินเดือนสูงกว่าฉันล่ะคะ แถมงานฉันอะเยอะเป็นกองเลยนะคะ ทำเท่าไหร่ก็ทำไม่หมดสักที แต่หนูนาไม่เห็นเขาทำงานเลยนะคะ วันๆแต่นั่งแต่งหน้า ดูซีรีส์แล้วก็ดื่มกาแฟอะ
พอเรื่องนี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวคุณช่วยนัดคุณพิธาประธานบริษัท พี เอ็น เค ผมหน่อย เย็นนี้เนี่ย ผมมีธุระต้องคุยกับเขา ถ้าคุณนัดเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะบอกเหตุผลคุณว่า ทำไมหนูนาเขาถึงเงินเดือนเยอะกว่าคุณ
เจ้านายคะ ให้ฉันนัดคุณพิธาเหรอคะ ก่อนหน้านี้บริษัทเราเคยนัดเขาตั้งหลายครั้งแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ว่างตลอดเลยอะ นี่เจ้านายให้ฉันนัดตอนเนี้ยมันกระชั้นชิดมากเลยนะคะ เขาไม่มีเวลาว่างให้เราหรอกค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณช่วยจองห้องอาหารโอมากาเสะซูชิมาซาโตะให้ผมหน่อย หกโมงเย็นวันนี้เดี๋ยวผมเนี่ย จะไปกินกับลูกค้า
เจ้านายคะ นี่เจ้านายจงใจแกล้งฉันใช่ไหมคะ ร้านนี้เนี่ยจองมาตั้งสองเดือนยังจองไม่ได้เลยนะคะ เจ้านายให้ฉันจองตอนเนี้ย ฉันจองให้ไม่ได้หรอกค่ะ
อ่า ถ้าอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณ รอผมแป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลหนูนา ขึ้นมาหาผมบนห้องหน่อยสิ
ท่านประธานเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้หนูนา เดี๋ยวหนูนาเนี่ยช่วยนัดคุณพิธาประธานบริษัท พี เอ็น เค ผมหน่อย พอดีมีธุระจะคุยกับเขาอะ
ได้ค่ะ
เอ่ออีกเรื่องหนึ่งนะ ก็คือช่วยจองห้องอาหารโอมากาเสะซูชิมาซาโตะให้ด้วยหกโมงเย็นวันนี้
ได้ค่ะท่านประธาน ไม่มีปัญหา พ่อคะ พ่อรู้จักคุณพิธา ประธานบริษัท พี เอ็น เค ไหมคะ ฮัลโหลคะน้าโทนี่ เย็นนี้เนี่ยน้าล็อกห้อง วี ไอ พี ให้หนูหนึ่งห้องนะคะ
ไม่ได้หรอกหนูนะ ลูกค้าจองเต็มหมดแล้ว
หนูไม่สนค่ะ ยังไงน้าก็ต้องล็อกห้องให้หนูหนึ่งห้อง ท่านประธานหนูจะไปทานเย็นนี้ค่ะ โอเคนะคะ ท่านประธานคะ ดิฉันจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้หกโมงเย็นร้านซูชิมาซาโต้ชื่อผู้จองหนูนา ท่านประธานเข้าไปได้เลยนะคะ
เออ ผมถามคุณหน่อยสิ คุณนัดท่านประธานพิธาได้ยังไงอะ
เขาเป็นเพื่อนของพ่อหนูเองค่ะ
เออ แล้วร้านอาหารโอมากาเสะซูชิมาซาโต้ล่ะ คุณจองได้ยังไง เท่าที่ผมรู้เนี่ย จองล่วงหน้าเป็นสองเดือนยังจองไม่ได้เลยนะ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นน้าของหนูค่ะ
โอเค ขอบใจมากนะ เออ คุณไปทำงานได้แล้วไป คุณดาว คุณเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วค่ะ
ในโลกนี้ไม่มีคำว่ายุติธรรมหรือว่าไม่ยุติธรรมหรอก มันอยู่ที่ความพอใจหรือว่าไม่พอใจของเรามากกว่า คำว่าไม่ยุติธรรมเนี่ย เขามีไว้สำหรับคนอ่อนแอใช้เท่านั้นแหละ ถึงคุณจะไม่พอใจบ่นน้อยใจไป มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอก เพราะคำว่ายุติธรรมเนี่ย มันก็เหนือน้ำที่อยู่ในกะละมัง แม้แต่ตัวเราเองเนี่ย พอยกขึ้นมา ยังไม่สามารถทำให้มันเสมอกันได้เลย งานที่คุณต้องใช้เวลาถึงสองเดือนในการจัดการเนี่ย เขาใช้เวลาแค่โทรศัพท์กิ้งเดียว ก็สามารถจัดการเรียบร้อยแล้ว ในเมื่อเราไม่มี background เราไม่มี connection ที่ดีเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำให้มากกว่าคนอื่น ขยัน ฝึกฝน เรียนรู้ อดทน พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น แกร่งขึ้น เมื่อไหร่ที่เราแกร่งพอ เก่งพอเนี่ย โลกนี้ก็จะยุติธรรมกับเราเอง เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
เออ เดี๋ยวคุณไปเตรียมเอกสาร ที่จะคุยงานกับคุณพิธาเย็นนี้ด้วยนะ แล้วคุณก็เตรียมตัวไปกับผมด้วยนะ คุณจะได้มีโอกาสพบเจอกับ connection ใหม่ๆ
ได้ค่ะ
คุณจำไว้นะคุณดาว ในโลกแห่งการทำงานเนี่ย ไม่มีคำว่ายุติธรรมหรอก เพราะมันเป็นโลกแห่งการแข่งขัน แต่เราสามารถใช้คำว่าไม่ยุติธรรมเนี่ย มาผลักดันให้ตัวเองเนี่ย เก่งขึ้น แกร่งขึ้นได้
ขอบคุณมากนะคะเจ้านาย